ลูกชิมบ่อลูกชินบ่อลูกชินบ่อเอก็ลูกชินแหละนี่เจ้าเปินเอิญยังบานเจ้าเมื่อบานเมืองเขาก็เอิญมาลูกชินเจ้าบ่หู้จะบ่จะฆ่ามาลูกชินบ่อลูกชินบ่อมันบ่อแมนอันนี้คือข่อยเจ้าใให้ลูกข้าวอะลูกชินเอาลูกชินบ่อมาเลยทามาลูกชินบ่อโอ๊ยเจ้ากใไรโอ้ยนั่นบ่อเออนั่นแหละลูกชิมจะคลายไหมใครไม่ลระทมลูก บอแมนคนทมว่าลูกชีนเจ้าขายแบบใดเอาแต่ลูกแน่นั่งแน่ฉันบอกบอ่เมื่อยก็ยื่นขาย้เมือ่อยก็นั่งขายชี่นเลยลูกชีนเจ้าขายอย่างไรก็ขายเป็นลูกเป็นลูกนั่นเล,เลแหละขายบ่ยเนาะแล้วมึงขายลายเท่าไรก็อีกตั้งบางมือคนชื่อลายก็เลยขายบา,ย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 ายงมือคนมชื่ออะได้ขายเลยแล้วตกลงมึงขา,ายบนลูกชีนเออขายแหม่จะเอาวะล่นะ กูบอเอากูชื่อเออชื่อชื่อจังไหมไม่กูบอกชื่อกูชื่อชื่อลูกชินเออเอาเอาเอาเอเอาเอาเินไปเลยเนี่เอาเนาะเอาได้เอชาวอาันเออเอาเอาเงนไปเลยเอาาบอตองนอนเอาบอมได้านีนึ่งบอท่านพ่อได้อยังกูเอาบอท่านพอได้เล่าบอท่นพอเออเนาะ